เรามองว่าคุณงามความดีนี่มันต้องส่งต่อกันได้นะครับ มันไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ในเฉพาะบุคคลเท่านั้น ความดีของพ่อแม่ ความดีของคนที่ยังอยู่ ความดีคนที่จากไปก็ส่งต่อกันได้นะครับ ครั้งนี้นี่มีความเป็นพิเศษก็คือว่าเราจัดมา สิบห้า ครั้งเนี่ยสถานการณ์โควิดก็เริ่มคลี่คลายขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะทำอะไรที่ไปในเรื่องของการปลุกพลังปลุกกำลังใจเกิดขึ้น ก็เลยคิดว่าครั้งนี้ก็เลยนอกจากจะทำงานรำลึกถึงคนดีๆที่จากไปแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มกิจกรรมอีกสักสองประเด็นใหญ่ๆนะครับ ก็คือเรื่องของการทำฐานเรียนรู้เพื่อที่จะมองเห็นว่าพันธุกรรมอะไรที่อยู่ในท้องถิ่นเราเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วสามารถที่จะสร้างเป็นเศรษฐกิจได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการตลาดนะครับ ซึ่งเป็นการตลาดในสวน เราเห็นเครือข่ายที่เราร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็เลยมองว่าการจัดงานครั้งนี้น่าจะใช้แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของเราอย่างหนึ่งก็คือความเป็นเครือข่าย มันเป็นสินค้าที่มาจากหลากหลายไม่ไม่ใช่แค่ชุมชนมาร่วมกันสร้างสรรค์จากสิ่งเล็กๆของแต่ละคนที่มีอยู่นะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อธวัชชัยคุณวงศ์นะครับ เป็นผู้ประสานงานเครือข่ายอินแปง อยากจะมาเล่าถึงความเป็นมาแล้วก็การจัดงานคนดีๆที่จากไปครั้งที่ สิบห้า นะครับ งานคนดีๆที่จากไปเนี่ยเราเริ่มเกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ด้วยเหตุผลว่าเรามีผู้นำมีอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเนี่ยท่านหนึ่งได้ได้เสียชีวิตไปนะครับ ก็คือท่านอาจารย์ยงยุตินชกร เพราะนั้น เครือข่ายอินแปงและก็ภาคีความร่วมมือโดยเฉพาะทางพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ และก็ทางสปก.ทางมหาลัย แล้วก็ภาคีใน ในเครือข่ายที่เราทำงานร่วมกันก็ปรึกษาหารือกัน ก็เกิดคณะทำงานกองบุญ คนดีๆที่จากไปนะครับ เราก็เลยเริ่มต้นในการที่จะเริ่มจัดงานเพื่อที่จะเป้าหมายก็คือเพื่อที่จะรำลึกถึงคนดีๆที่จากไป ซึ่ง ในคนท่านผู้นำต่างๆเหล่านี้ก็หลายท่านก็เป็นผู้นำชุมชนธรรมดา บางคนก็เป็นไม่ได้เป็นผู้นำ ที่เป็นทางการนะครับ เป็นเป็นผู้รู้เป็นนักปราชญ์เป็นชาวบ้านคนธรรมดา เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยนะครับ แต่เราก็เห็นความหมายเห็นคุณค่าของเขานะครับ ในการที่เขาได้ ได้ทำงานและได้คิดเรื่อง ที่เขามีประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็มีภาคีความร่วมมือที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่ผู้นำชุมชนนะครับ ก็จะมีทางนักวิชาการ มีทางข้าราชการ มีทั้งพี่ๆนักพัฒนานะครับ มีเจ้าหน้าที่นักพัฒนา ต่างๆนะครับ ภาคประชาสังคมต่างๆที่เราร่วมมือกันนะครับ มาถึงปีนี้เนี่ยนะครับ เราจัดงานมาเนี่ยมีผู้นำที่เราจากพวกเราไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน แล้วปีนี้เนี่ย ก็มีทางอาจารย์ที่มาร่วมกับเราแต่ว่าเป็นคนต่างชาตินะครับ ก็คืออาจารย์ ซาโตมิจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมาร่วมมือกับพวกเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทำเรื่องเด็กฮักถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเพราะฉะนั้นในการรำลึกถึงคนดีๆที่จากไปเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนที่หลากหลาย มีทั้งคนชาวบ้านธรรมดา มีทั้งคนที่ภาคอาชีพต่างๆ แล้วรวมทั้ง เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยมีความเป็นพิเศษก็คือว่าเราจัดมา สิบห้า ครั้งเนี่ยสถานการณ์โควิดก็เริ่มคลี่คลายขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะทำอะไรที่ไปในเรื่องของการปลุก พลังปลุกกำลังใจนะครับ เกิดขึ้นก็เลยคิดว่าครั้งนี้ก็เลยเอ่อนอกจากจะทำงานรำลึกถึงคนดีๆที่จากไปแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มกิจกรรมอยู่สองอีกสักสองประเด็นใหญ่ๆนะครับ ก็คือเรื่องของการทำฐานเรียนรู้เพื่อที่จะมองเห็นว่า พันธุกรรมอะไรที่อยู่ในท้องถิ่นเราเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วสามารถที่จะสร้างเป็นเศรษฐกิจได้นะครับปีนี้เนี่ยเราก็เลือกเอาประมาณเจ็ด เจ็ดตัวนะครับเจ็ดชนิดนะครับ ก็มีเช่นนะครับ มีหวาย มีมะขามป้อมนะครับ มี มีข้าวพื้นบ้านนะครับ มีมีเผือก มีมันนะครับ มีพืชหัว ก็มีหลายชนิดนะครับ รวมแล้วเจ็ด เจ็ด เจ็ดชนิดนะครับ เราก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องมิติที่เราจะอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เราพูดคุยกันก็คือเรื่องของการตลาดนะครับ ซึ่งเป็นการตลาดในสวน เราเห็นเครือข่ายที่เราร่วมมือกันกับทางพิพิธภัณฑ์ก็ดีหรือทางหน่วยงานสปก.ก็ดีเนี่ยนะครับ เราทำเครือข่ายที่ตลาดนัด ที่พิพิธภัณฑ์แล้ว ส่วนหนึ่งเพื่อนๆหลายที่ก็เริ่มทำตลาดตลาดในสวนในในชุมชนในอะไรมากขึ้น เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็เลยมองว่า เฮ้ยการจัดงานครั้งนี้น่าจะใช้แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของเราอย่างหนึ่งก็คือความเป็นเครือข่ายไงครับ ความเป็นเครือข่ายเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มาจากหลากหลายไม่ไม่ใช่แค่ชุมชนเพราะนั้นแล้วก็แล้วก็ครั้งนี้ก็ได้รับความสำเร็จพอสมควรนะครับ มีพี่น้องมาจากกรุงเทพที่เห็นในงานแล้วก็มีความประทับใจและสนใจก็ก็เข้ามาร่วมมาดูกิจกรรมนะครับ เกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนพูดคุยเรียนรู้เรื่องนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมากมายนะครับ พูดถึงเรื่องของการสร้างศักยภาพแล้วก็ยกระดับ สินค้าของชุมชนเนี่ยนะครับ ที่มีอยู่นี้ให้ให้ได้ถึงผู้บริโภค ซึ่งอาจจะเป็นคนในเมืองซึ่งไม่เคยทานสินค้า ผลผลิตที่ออกจากในแปลงป่าครอบครัวในแปลงหรือในในชุมชนที่มีสินค้าอะไรเนี่ยนะครับ ก็เอามากินมาแลกมาขายนะครับ มาแนะนำว่าเอออย่างนี้ก็กินได้นะมีประโยชน์นะกินกับอันนี้อันนี้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ยังมองถึงเรื่องของการการมีลูกหลานด้วย เพราะว่าครั้งนี้นี่เรามองว่าคุณงามความดีนี่มันต้องส่งต่อกันได้นะครับ มันไม่สามารถที่จะที่จะดำรงอยู่ในเฉพาะบุคคลเท่านั้นนะครับ ความดีของพ่อแม่ความดีของคนที่ยังอยู่ความดีคนที่จากไปก็ส่งต่อกันได้นะครับ เราก็เลยถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ มีความสมบูรณ์มากขึ้น ปีหน้าเนี่ยเราก็จะร่วมมือกับคนรุ่นหนุ่มสาว อย่างกลุ่มสกลเฮดอย่างกลุ่ม ชุมชนสนิมนะครับซึ่งเขามีเครือข่ายทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับที่เขาจัดงานใหญ่มากในก่อนที่จะเป็นโควิดอย่างงาน งานงานสกลเฮดเนี่ยนะครับก็ก็ก็มีคนมาเยี่ยมชมงานเขาเนี่ยสามสี่วันเนี่ยเป็นเป็นหลักหมื่นคนนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเขาก็อยากจะมาขอร่วมจัดและร่วมกันเดินเพื่อเพื่อสร้างสรรค์ของสกลนครเนี่ยไปร่วมกันไม่ไม่แบ่งพวกนั้นพวกเมืองพวกชนบทพวกบ้านนอกพวกในเมืองพวกมีความรู้มากความรู้น้อยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็จะเกิด พื้นที่อินแปลงงานบุญก็จะคลี่คลายความเป็นเป็นระบบอย่างนั้นเนี่ยลงแล้วก็ มาร่วมกันสร้างสรรค์จากสิ่งเล็กๆของแต่ละคนที่มีอยู่นะครับก็ก็คิดว่างานปีหน้าน่าจะเป็นงานที่ที่ใหญ่ขึ้นและก็มีจำนวนมีปริมาณมากขึ้นนะครับก็เรียนเชิญนะครับไว้เบื้องต้นนะครับว่าคราวหน้าเราคงได้เจอกันและคงมีการสื่อสารอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะใช้เวลาในการทำงานเตรียมความพร้อมประมาณหนึ่งปีครับ สวัสดีครับ